ครั้งแรกที่ตัดสินใจเลือกที่จะร่วมงานหรือว่าซื้อบ้านกับ CK เนี่ยตอนแรกที่เห็นโพสต์ของเราเลยเนี่ยคิดว่ายังไงครับ
คิดว่ายังไงอะ
ความรู้สึกผม
ใช่ครับ
ไม่ได้แน่นอนครับ
สวัสดีครับพบกับปกรณ์ไงจะใครล่ะนะครับวันนี้ผมนะครับพามาพบกับลูกค้าที่เคยซื้อบ้านไปกับผมนะครับเนื่องจากว่าลูกค้ารายนี้นะครับเป็นอาชีพอิสระแล้วก็หลายๆคนคงคิดว่าการทำอาชีพอิสระหรือว่าเป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ยจะกู้ง่ายกว่าอาชีพอิสระนะครับก็เลยคิดว่าลองเอามาพบกับลูกค้ารายหนึ่งของผมนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับอาชีพอิสระแล้วก็เรามาดูกันว่าเขาสามารถที่จะซื้อบ้านในราคา2 ล้านบาทได้ยังไงนะครับเรามาพบกับเขาเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็ขอแนะนำก่อนนะครับอันนี้ก็คือน้องกบแล้วก็น้องนกนะครับก่อนอื่นก็อยากให้น้องกบกับน้องนกแนะนำตัวเองนิดนึงว่าทำงานอะไร
ครับ อ๋อ
แล้วก็เหตุผลอะไรที่เลือกซื้อบ้านตอนหลังนี้ครับ
อ๋อเป็นแม่ค้าค่ะขายซาลาเปาทอดขนมจีบนะคะที่ตลาดไดมอนด์ค่ะ สุราษฎร์ค่ะ
ครับก็เข้ามาดูแล้วก็ โอเคอะครับบ้านหลังนี้ก็เลยให้ทาง CK เขาดูแลให้
ครั้งแรกที่ตัดสินใจเลือกที่จะร่วมงานหรือว่าซื้อบ้านกับ CK เนี่ยตอนแรกที่เห็นโพสต์ของเราเลยเนี่ยคิดว่ายังไงครับ
คิดว่ายังไงอะ
ความรู้สึกผม
ใช่ครับ
ไม่ได้แน่นอนครับ
แต่ว่าความรู้สึกนกก็คือแบบว่า
มีหวัง
พอเจอพี่ประกรณ์ใช่ไหม ก็เห็นพี่พูดแบบว่าเออมันน่าจะมีทางนะน้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้คือพี่อธิบายใช่ไหมว่าเออแต่ว่าปกติกบเขาไม่ค่อยเปิดใจอยู่แล้วเพราะเขาติดแบ็คลิสต์
อ่าใช่ครับ
อยู่ แต่ว่ากับคนอื่นก็คือไม่เคยบอกว่าเออติดแบ็คลิสต์อะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอกับพี่ประกรณ์เราก็บอกเออเราติดแบ็คลิสต์ตรงนี้นะทำแบบนี้นะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจากวันนั้นก็คือกลับไปเปิดใจว่าเออเธอลองลองก็ลอง
อืม ลองแล้วก็ไปเคลียร์แบ็คลิสต์
เออแล้วก็ไปตามทำตามพี่ประกรณ์แนะนำอะค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
อืม
ว่าต้องทำไงก่อน
ครับ
ใช่ครับ
คือวันนั้นที่แบบว่ามาดูบ้านเสร็จปุ๊บแล้วตัดสินใจจองกับผมเลยเนี่ย
ก็จองวันนั้นเลย
คิดยังไงจองวันนั้นเลยครับจองวันนั้นเลย
<laughs>
คิดยังไงเหรอคิด
เออจองเนี่ย
ก็กบบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่านใช่ไหม CK เขาคืนเงินเต็มร้อยอยู่แล้ว
ไม่เออเออใช่ใช่ใช่
<laughs> อ่าคือเหตุผลที่มั่นใจเราว่าเราคืนเงินจอง100% เนี่ย
ก็คือคล้ายๆว่า
ใช่
คิดยังไงครับวันนั้น
ลองดู
คิดว่าเป็นบริษัทไม่น่าโกงมั้ง ก็คิดว่าอย่างนั้นก็คิดว่าแล้วพออ่านในสัญญาพี่ประกรณ์ก็บอกว่า
เอามีสัญญาอะไรเรียบร้อย
10,000ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเออไม่ผ่านพี่ก็คืนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตัดสิน
ไม่ผ่าน
อืม
ใจ
แล้วอีกข้อหนึ่งที่อยากจะถามเลยว่าทำไมถึงเลือกซื้อกับนายหน้ามากกว่าที่จะเข้าตรงที่โครงการครับ
อันนี้บอกตรงๆเลย ก็คือไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องเอกสาร
กับโครงการเราเข้าไม่ถึงมากกว่า
อ่า
ใช่ถ้ากับนายหน้าเราก็ดูในเฟซได้ใช่ไหมว่าเออเป็นพี่จริงพี่แนะนำให้ได้แค่นั้นแล้วก็อีกอย่างกบเคยไปธนาคารแล้วก็เลย
อืมใช่ใช่ ไม่ค่อย
บอกว่า
อืม
โอเค
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่อย่างเดียวเพราะว่าพอดูแบ็คลิสต์เขาแล้ว
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็ไม่ผ่าน
เออไม่เอาเลย
แล้วราคาที่ได้จากพี่ไปอ่ะกับราคาโครงการที่น้องรู้มาเนี่ยเป็นราคาเดียวกันไหม
ได้เช็คไหม
อันนี้ไม่เช็ค
ได้เช็คไหมเออ
ไม่
เลยนะ
ได้เช็คอ๋อไม่ได้
ได้เช็คครับไม่
เพราะว่า
เช็คเลย
ได้เช็ค
เชื่อใจนี้อย่างเดียว
อ๋อ อ๋อก็คือเชื่อ
ก็คือพี่
คิดว่า
ใจฝั่งพี่
อ่า
เออ
อย่างเดียว
ใช่
ใช่
เลย
ใช่ใช่
ใช่ใช่คิดว่าเออ
ไม่ได้ไปตามเหรอ
เท่านี้ก็เท่านี้
ว่าแถวนี้ขายเขาขายเท่าไหร่ไม่
เพราะว่าอีกอย่างไม่อยากเรื่องมากไงบอกว่าไม่รู้ว่าตัวเองจะผ่านไม่ผ่านไง
ได้ อ่าใช่ เพราะอีกอย่างก็เพราะไม่ตัวผมอะผมคิดว่าไม่ผ่านอยู่
อืม
คนนี้เขายืนยันเลยว่าไม่ผ่านไม่ผ่านแต่ว่านกกับแม่พร้อมที่จะสู้ไปกับพี่กรณ์เห็นไหมทำทุกอย่าง
แล้ว
เคลียร์เอกสารทุกอย่าง
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มาเลยนะคำถามแรกที่ต้องอยากจะถามมากจากใจเลยทำไมต้องเลือก pakorn ไงจะใครล่ะครับ
เอาก็เพราะว่าพี่ดูแลตลอดทุกอย่างไม่ว่าเราจะถามไปยังไงเวลาไหนพี่ก็เออโอเคสู้สู้นะน้องตลอด
ต้องถามนก เออแต่พอหลังจากที่รู้จักกันมาก็คือ
กลายเป็นสนิทกันแล้วว่ะ
ไม่คุยกันเกือบทุกวันเลย
เออคุยกันเกือบทุกวัน
วันหนึ่งผมจะรบกวนพี่ปกรณ์เยอะเยอะจนเกรงใจเลยอะ
คุย เฟซกันตลอด
แต่แกก็ไม่เคยบ่นหรือว่ารำคาญนะครับ
ไลน์กันตลอด เออใช่แล้วก็อีกอย่างก็เอกสารตามได้ชัดเจนแบบคิดว่าเออเราจะผ่านหรือไม่ผ่านอ่ะ
อันนี้ดีอันนี้ดี เอกสาร
แล้วเรื่องงานเอกสารที่ว่าคิดว่าทางตัวพี่เองเตรียมให้หรือว่าดูแลเรื่องเอกสารให้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ยื่นครั้งแรกก็ผ่านนะผมว่าโอเคนะ แทบจะผิดที่เราเองวันนั้นเขียนผิดไปนิดนึงที่ว่าเขาให้แก้มา
อืม
เออใช่มันหายไปครึ่งเดือน
หายไป ถ้าจำไม่ผิดนะที่พี่แจ้งมา
นิดนึงอ่ะ แต่ว่าสำหรับเอกสารแล้วก็การ support ของ CK อ่ะ support เราทุกอย่าง
เออ
อืมอันนี้คือดีมาก
ถือว่าดี
อืม
เพราะก่อนหน้านี้ผมไปติดต่อกรมอีกโครงการหนึ่งแต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้
อ่าดีครับ
ไม่ถึงกับขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ได้ยื่นเอกสารเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตามอะไร
อีกอย่างก็คือจะเอาเงินเราอย่างเดียวแต่ว่าพี่ประกรณ์ไม่เคยเอาเงินเราเลยไม่เคยพูดเรื่องว่าเออต้องจ่ายเท่านั้นนะเท่านี้นะแต่อีกโครงการหนึ่งที่เราจะไปอ่ะจะเอาเงินอย่างเดียวจะให้กบโอนอย่างเดียว
เออใช่ใช่ ใช่ เออ
อ่า
จะเอา
ก็คืออย่างนั้นนะคะ
อย่างนั้นมีอีกความรู้สึกหนึ่งวันที่ไปเที่ยวเสม็ดนางชีแล้วพี่โทรไปบอกว่าน้องกบครับบ้านอนุมัติแล้วรู้สึกยังไงครับ
แบบ ดีใจครับดีใจ
เออ ดีใจดี
<laughs> ว่าเออได้มีบ้านเลยเว้ย
ไม่ก็คือกบจะดีใจมากกว่านกใช่ไหมแต่นกอ่ะคือแอบลุ้นอยู่แล้วว่าเออมันต้องได้มันต้องได้ใช่ไหมแบบว่าพี่ประกรณ์ก็พูดแบบว่าบิ้วอย่างดีว่าเออจะได้จะได้
ใช่ ตอนนั้นกำลังกลับจากพังงาพอดี
แต่ตอนนั้นก็กำลังจะกลับจากพังงาก็คิดว่าเออแค่เราเปิดโอกาสใช่ไหมเราพิสูจน์ว่าเออเราต้องทำได้
เออ ต้องลองอ่ะ
คือต้องเออต้องลองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ต้องซีเรียสว่าเออเราติดอะไรตรงไหนก็คือ
ต้องลองดูก่อน
ทุกอย่างอ่ะมันปิดได้หมด
มันไปได้
มันไปได้มันทำไป
แล้วเหตุผลที่เลือกซื้อบ้านเนี่ยน้องเช่าบ้านหรือว่า
เช่าครับเช่า
เคยอยู่บ้านตัวเองหรือว่าอะไรไงครับ
ก็พอมาอยู่สุราษฎร์ก็มาเช่าบ้านก่อนครับ
เมื่อก่อนอยู่ตรังไงก็อยู่บ้านตัวเองแต่ว่าพอมาอยู่นี่เช่าบ้านใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เดือนหนึ่ง5,000กว่าก็คิดว่าเออถ้า5,000 กว่า
ถึงเวลาแล้ว
ซื้อบ้านตัวเองก็ได้ ผ่อน
เลย
อืม
บ้านเองดีกว่า
คิดว่าถึงเวลาแล้วต้องมีบ้าน
หลังจากซื้อบ้านไปแล้วแล้วก็ได้เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยเท่าที่พี่ได้เห็นก็คือน้องมีความสุขมากในการจัดแต่งบ้านก็เลยอยากจะถามความรู้สึกว่ามีความสุขขนาดไหนในการที่เรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้วก็ได้ทำบ้านในแนวที่เราต้องการนะครับ
ดีครับดีมาก
นก
<laughs> ก็มีความสุขดีอะ
เออก็แบบก็คิดว่าบ้านตัวเองใช่ไหมเล็กใหญ่ไม่สำคัญแต่งไปเรื่อยๆอยู่ไปก็มีความสุขดี
อื
ก็อีกอย่างลูกก็ได้วิ่งเล่น ตามแบบว่าไม่ต้องกลัวว่าเจ้าของบ้านจะด่าถ้าลูกไปทำอะไรพังใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ในความรู้สึกพี่นะเวลาเห็นน้องแต่งบ้านนะแบบพี่โคตรมีความสุขเลย
ใช่ก็
เพราะว่าเวลาน้องเข้ามาบ้านปุ๊บแล้วแต่งบ้านสวยนี่แบบ
ช่วงนี้เยอะหน่อย ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
พี่มีความสุขมากเลยนะเพราะว่า
ก็แรกๆเข้ามา
อย่างหนึ่งก็คือทำให้น้องมีบ้านเป็นของตัวเองไง
ใช่ใช่ไหม
ใช่
อ่า
ก็นั่นไงก็บอกแล้วว่าต้องเปิดใจแล้วคุยกับพี่ประกรณ์ไงแต่ว่าเมื่อก่อนก็ไปดูนะแต่ไม่เคยคิดแต่ว่าคนนี้พูดอยู่ตลอดว่าเออคงไม่ได้คงไม่ได้พี่ติดแบ็คลิสต์แล้วอีกอย่างนกไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับธุรกรรมเลยไง
อืมอืม
เราขายของก็ขายของอย่างเดียวแต่ว่าบอกก่อนเลยว่าคนนี้เขากู้คนเดียวเราแค่
เออใช่ผม
เป็นฝ่าย support เนาะ
support อย่างเดียว
ใช่
เป็นฝ่าย support
เออ
ใช้ชื่อใช้
ใช้ชื่อเขาคนเดียว
ชื่อเดียวเลยเออ
ครับ
เออ
ข้อดี
อย่างนั้นก็คำถามสุดท้ายแล้วเนาะก็อยากจะถามนกว่าตั้งแต่เลือกจองบ้านกับทางทีมพี่ประกรณ์เนี่ยแล้วก็จนถึงวันโอนจบกระบวนการที่ได้ย้ายเข้าบ้านเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมันมี ความคิดเห็นยังไงบ้างในขั้นตอนการดำเนินงานของเราครับ
โอ้ย
ผมเหรอ สำหรับนกนะคิดแบบว่าคิดไม่ผิดเลยจริงๆที่เลือกพี่ประกรณ์ใช่ไหม
เออ โชคดีครับ
คือสะดวกสบายทุกอย่างไม่ว่าจะที่แบงค์ที่ที่ดินตราบสิ้นจนโอนกันเลยอะค่ะ
โชคดี ผมเคยไปเดินธกสเองอ่ะ
ไม่เคยแบบนี้
ไม่ได้แบบนี้อะ
คือแบบว่า CK Support คุณตั้งแต่ มัดจำจนถึงคุณโอนบ้านเสร็จ
เออตั้งแต่จองอ่ะไม่ก็แค่เริ่มจองหลังจากนั้นก็สบายแล้ว
เออใช่คุณแค่นั่งแล้วบอกว่าเป็นไงมั่งคะพี่กรณ์นู่นนี่นั่นอย่างเดียว
เชื่อผม อืมตามได้เลยครับ 24 ชั่วโมง
ตามอย่างเดียว
ก็แสดงว่าการที่วันนั้นที่ตัดสินใจเลือกซื้อบ้านกับเราถือว่าเป็นสิ่งที่ตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วก็ไม่มีสิ่งไหนที่ทำให้รู้สึกตะขิดตะขวงใจเลยในการเลือกซื้อณวันนั้น
ไม่มีเลย
เราไม่มีเลย
ไม่มีแม้กระทั่งแบบ
ไม่มีแถมยังแบบว่ากับพี่กรณ์ยังคิดว่าเออเป็นบุญคุณซะด้วยซ้ำเป็นแบบว่า
ราคาบ้านหรืออะไร ใช่ใช่
เออทุกอย่างทำให้เราแบบว่ากล้าตัดสินใจในวันนั้นนะ
อืม
ไม่มีความคิดเลยว่าทางทีมพี่ที่ทำเรื่องของเอกสารให้จะมาคิดค่านายหน้าจากเราเนี่ย
ก็เคยคิดอยู่แต่ก็ไม่เห็นมีการเรียกร้องอะไรเลย
แต่ไม่ก็บอกแล้วตั้งแต่ต้นไงว่าพี่ประกรณ์ไม่เคยเรียกร้องเงินไม่เคยจะบอกว่าค่านู่นค่านี่ค่านั่น
ไม่มีเลยครับ อันอันอันนี้อันนี้ยืนยันได้ครับ <laughs> สุดยอด
ไม่มี เลยจริงๆ เออแล้วไม่ว่าจะประเมินมาหรือว่าธนาคารมาที่ตลาดเองมาสัมภาษณ์เราสองคนเองก็ไม่เคยนะพี่ประกรณ์ไม่เคยบิ้วไม่เคย
อ่า เออใช่ใช่
อะไรมาก่อนถูกไหมว่าธนาคารเขาก็มาเองมาดูเองจริงๆลงพื้นที่จริงๆใช่
อืมแบงค์ใหม่
ครับก็ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้กับคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับว่าจริงๆแล้วการซื้อบ้านกับนายหน้ามันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนกลัวกันนะครับแล้วก็อยากจะฝากกับทุกท่านไว้ด้วยนะครับว่าทางทีมเรานะครับ pakorn ไงจะใครหล่ะแล้วก็บริษัท CK Property นะครับยินดีให้บริการทุกท่านที่สนใจจะซื้อบ้านกับเราครับขอบคุณมากครับ